แล้วกูอยากจะบอกไอ้พวกช่องกะเลวกะลาดต่างๆ ไม่ว่าโดยเฉพาะไอ้พวกกะเลวกะลาดฝั่งเราเนี่ยหลายๆช่อง ถ้าพวกมึงโง่ไม่หูตาสว่าง หรือถ้าพวกมึงยอมเป็นทาสรับใช้ อีขี้คุก อีคนใส่หน้ากากอี18มงกุฎอีคนต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ย ถ้าพวกมึงอยากจะเป็นทาสมัน พวกมึงระวังตัวไว้ มึงจะชิบหายและพวกมึงจะเดือดร้อนก็เพราะมัน ตอนนี้กูจับตาดูอยู่ มันมีอยู่2-3ช่อง เมื่อวานนี้ชูรสก็โดนจับเงียบหายไปแล้วรู้สึกว่า จะ กลับตัวกลับใจสำนึกเปลี่ยนคอนเทนต์ไป แต่มันยังมีอีก2-3ช่องที่ยังกล้ากล้ากลัวกลัวที่ยัง กำกวม ที่ผ่านมากูให้อภัย เพราะว่าอาจจะไปเสียรู้เขา เสียรู้เขาหรือเปล่ากูไม่รู้ จะเจตนาเสียรู้เขาหรือตั้งใจเสียรู้เขาหรือไม่ตั้งใจ แต่กูถือว่า เสียรู้แล้วกัน กูจะพอจะให้อภัยอยู่ แต่ถ้าไม่สำนึก ระวังตัวไว้ ระวังตัวไว้ ระวังจะชิบหายเพราะมัน กูเตือนแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไร ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่า คนเราเนี่ยต่อให้มันศัลยกรรม ต่อให้มันไปต่อผม ต่อผมให้ยาวจากผมสั้นไปต่อผมให้ยาว ต่อให้มันไปผ่าตัดเสริมจมูก ต่อให้มันไปเอาไฝออกจากปาก แต่ยังไงหน้าเปลี่ยนเสียงมันก็ยังเสียงเดิม
คุณอัจฉริยะ จริงๆเขาเพราะว่าเริ่มแรกอะไปกล่าวประมาณไปหมิ่นประมาทลุงพลก่อนว่าเขาเนี่ยพูดทำนองว่าเขาเป็นหนี้ธ.ก.ส.เนี่ยวันนั้นไปมีเขามาทวงหนี้มาพูดให้เขาขายหน้าไม่พอยังบ่งบอกว่าเขาเนี่ยทำร้ายน้องชมพู่อะค่ะทำนองพูดอย่างนั้นเลยในวันนั้นที่ลุงพลก็เลยต้อง ไปแจ้งความหมิ่นประมาท
ใช่เสียงมันไหม?